นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวต้อนรับพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มศักยภาพศูนย์แสดงสินค้าเกษตรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งศูนย์แสดงสินค้าเกษตรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางการซื้อขายผลิตผลทางการเกษตรที่ทันสมัย ให้บริการครบวงจรแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ครอบคลุมระดับภูมิภาคพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบน พร้อมทั้งเป็นศูนย์กลางในการพัฒนากระบวนการการผลิต เทคนิค วิชาการ การถ่ายทอดความรู้ สร้างมาตรฐานสินค้าทางการเกษตร อีกทั้งยังเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างผู้ผลิตและการตลาดทั้งในและต่างประเทศ ด้วยความพร้อมด้านสาธารณูปโภค การให้บริการ เทคโนโลยีที่ทันสมัย เครื่องมือที่ได้มาตรฐาน และเส้นทางคมนาคมที่มีความสะดวกรวดเร็ว ทำให้ศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือ เป็นศูนย์กลางด้านธุรกิจการเกษตรยุคใหม่ ที่จะตอบสนองความต้องการให้สถาบันการเกษตร เกษตรกร และผู้ประกอบการได้อย่างครบถ้วน โดยโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มศักยภาพศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม ณ ศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่
ได้จัดตั้งขึ้น
ศูนย์ข่าว Lc Cable วิทย์รายงาน